6 ทุ่มแล้ว6 ทุ่มแล้ว สวัสดีปีใหม่ โชคดีปีใหม่เด้อ เออ ยายบุญเมืองกับมวนหลายพาลูกพาหลานมวน บ่มีผู้ถ่ายคลิปให้ เออมวนหลายมวนหลาย หัวหน้ายิงปืนบ้มป้มแล้ว อีหล่าเอ้ยมาถ่ายคลิปให้ยายเข่าน้ำแดงไผสิถ่าย
ปีใหม่มาแล้วทุกคนทุกคนทุกคนวันนี้ ปีใหม่แล้วขอให้ทุกคนโชคดีปีใหม่ทุกคน
ขอให้โชคดีปีใหม่เด้ อ โชคดีปีใหม่
โชคดีค่ะ โชคดีโชคดี
ขอให้ร่ำให้รวยขอให้สุขภาพแข็งแรง
ร่ำรวยทุกคนกระเป๋าหนักหนักกระเป๋าตุงตุง
ตลอดปี 65เตี่ย
จ้า สุขภาพแข็งแรง
ตุ้มพี่ตุ้มน้องเด้อได้ตุ้มพี่ตุ้มน้อง
กินก้อยกินลาบอะไรมีความสุขอย่าเป็นพยาธิอาฆาต
เออได้ม้วนปีหน้าได้ม้วนอีก
ปีหน้าก็ให้ได้ม่วนอีก
เบิ่งกล้อง ได้ม้วนอีกปีหน้าเด้อ แต่กบม้วนหลายกับม้วนอีกคือเก่าจากกบ
ถ้าไม่มีตากบวันนี้ไม่เป็นปีใหม่แล้วเนี่ย
ไม่ใช่ทายให้ไป
ปีใหม่
ตุ้ยกับมาปีใหม่นะโมอีตุ้ย ใช่อ่ะแม่
แม่นะโมปีใหม่ปีใหม่
6 ทุ่ม 6 ทุ่มพอดีแล้ว ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภปีใหม่เด้อพาลูกพาหลานมวน
ต้องกบขอให้แข็ง
ยายเหม่งกับเมาว่าสั่นเมาให้แบบว่ามวนมวนหั่นล่ะบะ
ตื่นมือเช้ามาห้ามเจ็บแอวนะ
โอ้ อันถือว่าโชคดีหลายที่หนีจากโควิดมา
ต้องกบแข็งแรงกว่าหมู่
โอ้ที่ว่าโชคดีจากโควิดมาถึงบ้านถึงช่อง เออได้มาหาลูกหาหลานก็เลยเมาสุดๆซะ
แก้วก็
กินเหล้าขาวบ่กินน้ำอื่นดอก เพราะว่าอันให้เมากับเหล้าขาวให้มันม่วนๆไปเลยจังซี่นะ ใส่ละละไปใส่โยกันอยู่ ไม่คอยถ่ายคลิป กบเอาให้เราใส่โย เอาขวดให้เรา เอาขวดให้เราเอาแก้วให้เรา เบิ้งก็จะถ่ายรูปให้
เอาใส่แว่นเลยเย้ หน้าใส่แว่นหันหน้าใส่แว่นหันหน้าไปทางโน้นจะได้ใส่ชัด
อุ้ยแกล้งหลายงามหลายเด้องามหลาย เบิ่งนาฬิกาพร้อมเด้อเบิ่ง เมียงเบิ่งนาฬิกาพร้อมนะเมียง โชคดีปีใหม่ เบิ่งนาฬิกาพร้อมเด้อเบิ่งนั่น สวยหลายสวยหลาย โอ้ยเย่อยากไปเข้าน้ำเนาะ งามหลายนาง เอาเพียงเบิ่ง
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่
ไม่
ปีใหม่ โชคดีโชคใจโ
ตึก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 
เด้อตึง
ย
ตึกตึกตึก
เออ
นะสามโทนสามโทน
ให้เจ้าภาพจงเจริญ
ภาพจงเจริญ
คิดเงินให้ได้
เออ
คิดทองให้ได้
อ่า
ใครมีเท่าไรมีเท่าไรก็มีเท่าไรไม่ต้องควักสักแดงสักบาท
อะไรมีอะไรก็มี แดง
เอาหัวใจมาก็พอไม่ต้องรอก็ขอประกาศว่างานนี้ของฟรีแน่นอน
ใกล้แล้วเนาะใกล้แล้วเนาะ เจ้าภาพจงเจริ
ขอให้เจ้าภาพโชคดีปีใหม่
ญ คิดเรื่องให้ได้ทอง
65นี่ขอให้ จงเจริญเด้อ
คิดเงินให้ได้เงิน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ รินรินเข้าไป
อ่า
รินเข้าไปก็รินเข้าไปให้